3 เดือน มึง
จบ จบ
สรุป
เว้ยเว้ยดูทั่วดูทั่วดูมึง ดูทั่ว
ไอ้เติ้ล
ดิ้นดิ้นดิ้นเจ๊เอาไปเอาไปไป
นุ่น
เดี๋ยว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 
สรุปลูกใครเนี่ย
ขาเปียก
ลูกฝากรัก
ให้หวยด้วย
นี่ นี่
ให้หวยเปล่าทำไมมันชูให้กูนิ้วกลางอะ
เฮ้ย3 นิ้ว
ให้หวยจริงปะเนี่ย ยี่หวา บอกเขาไปสิว่าน้าไม่ใช่พ่อหนู
เอามึงเอาไม้มึงเอาไม้ให้เอา
อ่ะบอกเขาไป ว่าหนูเนี่ยไม่ใช่ลูกนะ
ใช่จ้า
โห
ลูกพูดได้
คุณพระ
พูดได้
หนู น้าไม่ใช่พ่อหนูใช่ไหม
ใช่จ้า
เด็กน้อยไม่โกหก
ดึงด้วยไม่โกหกต่อกูอะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ใช่หรือ ใช่ไหม
โอเค
เออไม่บอกเออ
ไอ้เติ้ลเห็นไหมเสียใจเลยเห็นไหมน่ะ
แม่งบอกเออ
เออ
อันนี้พูดเองด้วย
เอออันนี้พูดเองละ
เกิดแต่กับมึงนะเติ้ล
เสียใจแล้วเห็นไหมน่ะ
แม่ เร็วเร็วเร็ว
อุ้ยเรียกแม่อุ้ยเรียก
เอาเรียก แล้วมึงไปเรียกกับแม่ด้วยเหรอ
เออมึงไม่มีน้ำนม
ไม่ถึงแม่เด็กแม่เด็กมารับที อ่ะเออกินนม
เรียกแม่เหรอพ่ออุ้ย
ไม่ใช่
อุ้ย
มึงอย่ามานั่งกลางกูเดี๋ยวเขาก็ถ่ายรูปครอบครัวนางอย่างว่า
อะ บันทึกไว้เป็นภาพครอบครัว
ไอ้เติ้ลยิ้มแบบเต็มใจหน่อย
เออ
ยิ้มแบบเต็มใจหน่อย มีความสุขมาก
นี่อีทีนี้พรุ่งนี้กูตามกดไล่ไม่ทันแล้ว ปิวให้ว่อนไปหมด
ดูลูกทำปากเหมือนตอนนั้นเลย
ลูกมึงไม่ใช่ลูกกู
ลูกเราดูทำปาก
ไม่ใช่เนาะเราไม่ใช่พ่อลูกกันเนาะ ใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่จ้ะ
อะไรเนี่ย
เล่นเลยจ้ะเดี๋ยวเลี้ยงลูกกันเอง
มึงเอาไปได้ไหมอ่ะกูกลัว
น่ากลัวอะไร
มันตายคามือทำไม เอาไปเอาไปเอาไป
ดำดง
เจอ
นี่ลูกใครอ่ะ
ลูก ลูกเรานี่แหละจ้ะ เขามีลูกแต่ฉันเธอลืมเนี่ย
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เออตื่นแล้วมึงเออตั้งไว้งั้นที่อ๋อนั่นแหละแม่ ลูกยิ้มให้เธอ
ลูกเสด็จพี่เหรอเพคะ
ทำไมตัดทรงผมเหมือนพระ
อิจฉา
โอ้
เลย
ไปลูกไปกินนมเถอะ
น่ารักมากๆเลยนะ
เด็ก
ออกมารับรางวัลแค่นี้นะ
หน่าชังจ้ะหน่า
น่า
น่ารักแต่
ชัง
รัก
เด็กเลย
เออน่ารักแต่เด็ก
นาอี